โอเคแล้วก็ของคุณยาย
นี่นะคะทุกคนเกลลี่อายุสิบเอ็ดแล้วนะ
โอเค
เย้
เย้ นี่นะคะสวัสดีค่ะเจ้าของวันเกิดสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปกินเลี้ยงวันเกิดที่บ้านครูน้ำหนึ่งค่ะ
เออวันนี้วันนี้วันนี้ดีไซน์มาไหมคะ
ดิฉันไม่มา
ไม่มาเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าน้องไม่ว่างน้องไปอุตรดิตถ์ค่ะกลับบ้าน
เออน้องกลับบ้านคุณยายนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาย้อนหลังกันเนาะโอเคไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปทานอาหารที่ที่ไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะ
ใช่จริงๆย้อนหลังหลายวันเลยนะเนี่ย
ไป โอเคไป นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราถึงร้านอาหารแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาขนของขวัญเข้าไปด้านในร้านนะทุกคน เฮ้ย อันนี้ก็มีของขวัญ
นี่นะคะ อันนี้ของคุณยาย
ของคุณยายของคุณแม
อันนี้ของแม่
่
อาช่วยถือหน่อยค่ะ
โอเคแล้วก็ของคุณยาย
คุณยายสองกล่องเลยก็
ใช่ <laughs>
คุณยายแบบจัดเต็มมากเลย
เออใช่ไปเดี๋ยวเรายกของขวัญเข้าไปด้านในยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวว่าแม่หนึ่งก็จะมาอีกนะคะทุกคนแล้วก็ของขวัญจากของพี่ใหม่นะป่ะเดี๋ยวเราปิดรถกันเลยเนาะเดี๋ยวเราขนของขวัญเข้าไปด้านในกันค่ะ อ่าแบกนะคะแบกของตัวเองนะคะทุกคน <laughs>
ตอนนี้ลุ้นของยายมากเลย
เออลุ้นหรอว่าคืออะไรใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะคุณยายพี่ใหม่น้องธันวาอยู่ด้านในแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางด้านในร้านเลย
หิวแล้ว
เราโทรมาสั่งอาหารล่วงหน้าแล้วนะทุกคน ไปธันวา <laughs> ก็ใส่ชุดนอนใส่ชุดครอบครัวนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ค่ะพี่เกลวางตรงนี้เลย ทางนี้หันมาทางนี้เออ ของขวัญ
ขอแอบส่องดูหน่อย
นี่นะคะพี่ใหม่แจกน้ำแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะพี่ใหม่
แล้ว
<laughs> เอาแจกน้ำแจกน้ำวันนี้น้องธันวาพกแก้วไดโนเสาร์มาด้วยนะคะทุกคนเอาถ่ายรูปถ่ายรูปนี่วันนี้เราใส่เสื้อครอบครัวมานะทุกคน
นี่น้องโค้ด
เหมือนกันหมดเลยกินน้ำโค้กก่อนลูกโอเคได้ครับได้ครับ มาแล้วมาแล้วโอ้พี่ใหม่ได้ของขวัญเหรอ
ใช่
อ๋อ
ของขวัญพี่ใหม่นะคะตอนที่วันเกิดพี่ใหม่
<laughs> เออใช่ใช่อู้ ไปดูก่อนของขวัญกันทุกคน ว่ามีกี่กล่อง โอ้โหอันนี้คือของโปรดเกลลี่อันนี้ของใคร ของพี่ไม้
มา
อันนี้ด้วย
โอ้นี่อ๋อนี่เค้ก อันนี้ของแม่หนึ่งเรารู้เลยว่าซื้อร้านไหน
นี่นะคะทุกคนเกลลี่อายุสิบเอ็ดแล้วนะ
เฮ้ยขอร้องนะอย่าซ้ำนะทุกคนอย่าซ้ำนะ
ไม่ซ้ำ
อืม
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คุ้นๆนี่ของใครอ่ะ ของพี่อ๋ออันนี้ของพี่ใหม่
ของฉัน
นี่ของแม่หนึ่งนะคะ
อันนี้ของใคร
พี่ไม้
ไม่ อย่าจับ
มันมีสองอันเลย นี่นะคะทุกคนเกลลี่อายุสิบเอ็ดแล้วนะ
โอเค นี่นะคะทุกคนนี่อันนี้เค้กของเกลลี่นะคะน่ารักน้องหมี นี่นะคะทุกคนอาหารที่เราสั่งมานะคะยังไม่ครบนะคะเดี๋ยวเราสั่งมาแบบเต็มโต๊ะเลยนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตทานก่อนทานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเป่าเค้กกันนะคะทุกคน
ใส่จานหน่อยจ้า แม่น้ำของแม่
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเค ไปเล ย Happy หวานหวาน Day to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดจ้า
เอ้ ย
เสียงสอง
เสียงสองนะคะ
อธิษฐานต่อเลยเป่าเลยอธิษฐานแล้วเป่าเลยลูก
อ่ะอธิษฐานก่อนอธิษฐาน
มีคนจ้องจะเล่นหมีอยู่
อืม
หมีหูหมีไหม
เย้ ไปหมดแล้ว
อ้าว
หาย
ว้ายแป๊บเดียวหมดเลย
นี่ของชอบเกล
เอออันนี้ของชอบเกล เอาหมีหายไปแล้ว
มีค่ะ
อุ้ยที่พี่ใหม่กินไหมคะ เกลลี่ไม่ชอบ เกลลี่ไม่ชอบ
เป็นน้ำตาล
ไม่ชอบกิน
โอเคป้าเดี๋ยวเราถึงเวลาแล้วที่ เราจะแกะของขวัญโอเค
เก็บของ